ว้าจะไม่ได้ยังไงนะทำไมของเราทำไม่ได้อ่ะ
นี่
อุ้ยหมดเลขใช่ปะ โอ้ ลี่ Pop It โดราเอมอนเอ้ยนี่ไม่ใช่ไหนเลยโทกายากิเอ้ยเอ้ยไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแล้วอ่ะนี่มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวจริงแหละ
ไม่ใช่ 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 ทาโกยากิ
อ๋อทาโกยากิโอเค
เอ ออุ้ยบัวสนุกอ่ะ
น่ากินอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
เอ้ย
อุ้ยแข็งแรงมากเลยอ่ะบัว
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
อันนี้คือปลาหมึก
เฮ้ยถู
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงด้วยเห็นไหมบอกแล้วมันคุ้นๆ
ก มา เบอร์เกอร์ใช่ไหม
โบ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ใช่ไหม
โอเคเปิดหน้าดู
อ้าวเบอร์เกอร์จริงด้วย
Member School Multiplayer Mode.
โอ้ยเกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ ทุกคนคะถ้าไม่ทำอย่างนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะคะทุกคนต้องติดตามให้ถูกวิธีค่ะ มาที่แอป YouTube กดช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Fun Family ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ พอเจอช่อง Fun Family แบบนี้ให้กดเข้าไปที่ช่องแล้วก็กดคำว่าติดตาม เสร็จแล้วก็มากดตรงที่รูปกระดิ่ง กดตรงรูปกระดิ่งสีดำเท่านั้นนะคะให้เป็นรูปสีดำเท่านั้น เพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆสนุกๆทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือน จะได้กดเข้ามาคอมเมนต์คุยกันในรายการไลฟ์สดปฐมทัศน์ และมีช่องอื่นๆของพวกเราไปติดตามด้วยนะอย่าลืมนะคะทุกคน อะไร
โอ้โห เล่นป๊อปอิทไฟฟ้าอีกแล้วไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่เบื่อมีอีกอันลองเล่นดูปะเข้ามาเลยปีนเข้ามาเลยแม่ไม่ด่าไม่ต้องไปอยู่บ้านด้วยซ้ำมาเอาจริง
เข้าไปเล่นเลยเหรอ คนข้างบ้านหาด่าได้อะ
ไม่ใช่โจรเป็นเพื่อนกันไม่เชื่อลองเล่นดูแล้วมันจะติดใจมันมีให้เลือกสี่ด่านด้วยอ่ะ
หรอ
ว้าจะไม่ได้ยังไงนะทำไมของเราทำไม่ได้อ่ะ
นี่
อุ้ยหมดเลขใช่ปะ อ๋อต้องกดให้เป็น กดให้มันหายสีแดง
ป๊อปอิทแบบเก่าของบัวมีตั้งเยอะอะลืมไปแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้ลืมนะก็ยังมีอยู่อ่ะ
แล้วทำไมไม่เล่นล่ะเสียดายเปล่า
ก็กะว่าจะเล่นอยู่เหมือนกันแต่พี่นาอยากดูปะ พี่นาต้องอึ้งแน่ Pop it หนูอ่ะไม่ธรรมดาแล้ว
ๆจริงดิ จริงเหรอ
จริงไปเนี่ยไปดูเลยไปดูเลยไปดูเลย
โอเคโอเค
พี่นา นี่ไง
โอ้
เป็นบ้าน Pop It
บ้านป๊อปอิท
พิญญาตาก็ยังเป็น Pop It
โห สวยอ่ะ
ใช่เนี่ยบ้าน Pop It กดได้ด้วยนะไม่เชื่อลองกดดู
โอ้
นี่นี่ นี่
เฮ้ยชอบอ่ะ
และทุกอย่างในวันนี้จะกลายเป็น Pop It ใน 24 ชั่วโมง
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย
ชอบไหมพี่หน้า
ชอบ
เริ่มต้นด้วยจาก เค้กก่อนเลยเนี่ยแก้วันถึงวันเกิดยายใหม่แล้วเราก็ทำเค้กยายใหม่เลยด้วยกัน
โอเคเป็นเค้ก
นี่ไง
pop it ใช่ป่ะ
เป็นเค้ก pop it
นี่ทำเหมือนอันนี้ป่ะ
อ๋อ
นี่ไง
ก็ได้นะแนวแบบแถบๆใช่ปะ
ใช่แต่เราล้างมือแล้วเนาะ
ก็จริง อ่ะนี่นะคะสีม่วงก่อนเลยแต่อันนี้คือเตะก็กินเลยสีเหลืองนี่มันดูเหมือนมีน้อยกว่าสีอื่นไหมเนี่ยแต่สีเหลืองคือแบนนะอันนี้คือแบบ
ไม่มันมีนูนด้วยจะเป็นรอบๆนะโอเค
เฮ้ยได้แล้วสวยมากมันเหมือนจะใกล้ละลายแล้วนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
เราไปแช่ตู้เย็นก่อนดีกว่าปะ
ได้เลย
และก็ระหว่างเนี่ยก็ทำอย่างอื่นดีกว่า
ได้
และเมนูต่อไปก็คือ
เมนู pop it เนี่ยนะมันจะกินได้ไงอะบัว
กินได้เพราะว่ามันไม่ใช่ pop it ธรรมดาธรรมดานะมันคือ
โอ้
เยลลี่ pop it และมันเป็นเยลลี่ pop it แบบกลิ่นผลไม้ต่างๆด้วยนะ
จริงเหรอ
สีแดงก็แบบสตรอเบอรี่ส้มสับปะรด แอปเปิ้ลบลูเบอร์รี่องุ่น
อุ้ยน่ากินอะขอกินหน่อยดิ
อย่าเพิ่งกิน
อุ้ย
เนี่ยเรายังมีอีกอันเป็นรูปทรงวงกลม
มันน่ากิน อุ้ย
เรามาแกะทีละอันกันนะครับ ว้าว
ว้าวโอ้โห
ว้าว
ต่อไป
หนุกนะรอบ pop it เนี่ยเป็นอะไรที่แบบหนุกมาก
อุ้ยน่ากินอ่ะกินขอกินเลยได้ปะ
แต่ค่อยกินก่อนค่อยกินก่อนค่อยกินก่อนเราจะทำเมนูต่อไปก่อนแล้วค่อยกินทีเดียวเลยเราก็จะทำ
โอ้
ขนมถังแตก
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
แล้วอะไรอ่ะเฮ้ยโดรายากิ
ไม่ใช่ก็บูไม่ได้พูดอย่างนี้เมื่อกี้
โดราเอมอนเฮ้ยนี่ไม่ใช่ใหญ่เลย
ไม่ใช่
โทกายากิโอ้ยเอ้ยไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแล้วอ่ะนี่มันเรียกว่าอะไรเนี่ยจริงแหละเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โทกายากิเอ้ยเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ทาโกยากิ
อ๋อทาโกยากิโอเค
เอ อ
และนี่ก็คือแป้งของพวกเรามีทุกสีเล
โอ้โหอย่าลืมนะเราต้อง
ย ใส่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ชนะ ต่อไปสีเหลือง
ต่อไปเลยนะ
โอ้เอาจริงนะสีที่น่ากินที่สุดตอนนี้สำหรับหนูนะเป็นสีเขียว โอ้ยแล้วสีแดงอะ
นี่ก็สีนั่นไงสีแดงแบบชมพูไงเราแบบพาสเทลอะ
I C
ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยใส่ไปเลยบัวใส่ไปเลย
ใส่แล้วอันละสองปะ
ได้กันก็ได้ใส่ไปเลย
หนูเหนื่อยแล้วพี่ด้าหนูว่าใช่นี่ดีกว่านะ
ได้
มา โอเคมาพลิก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 ค่ะทุกคน
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเราต้องใส่นี่มันลงไปเพิ่มเพื่อกลบมันไงอย่าลืมดิจำไม่ได้หรอ
อ๋อใช่ใช่ลืม มาเรามาช่วยกบค่ะเรามาช่วยกบกัน คนละไม้คนละมือ
ระวังในมือนะระวังมือนะระวังมือนะ
ระหว่างกบกับไม่อันไหนมาก่อน
แล้วบัวหยิบสีนี้บัวข้ามสีทำไม
ก็พี่น่าจะได้ทำไง
อ๋อโอเค
อันนี้คือคิดเผื่อไว้แล้วเข้าใจปะ
โอเค
นะ
ยะค่ะต่อไปเราก็มาคว่ำไหมเพื่อที่จะให้ข้างบนอ่ะมันสุกทั่วกัน
ได้ครับอ่ะคว่ำครับคว่ำ โอ้ my god
ว้าว สีสวยมาก
โอ้ my
มันไม่ไหม้หรอกมันกำลังดีอ่ะของบัวพี่นะว่า
จริงเหรอโอเค อ้าว
สนุก ว่าละทำไมบอกว่าพี่นาต้องชอบพี่นาต้องอึ้งตะลึงตึงตัง
ฉีดน้ำมันบอก
ฉีดน้ำมันได้ฉีดเลย แล้วเราก็ฉีดน้ำมันให้มันทั่วๆนะคะผมว้าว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 
ว้าว น่ากินว่ะ
อุ้ยบัวสนุกอ่ะ
น่ากินอ่ะเราก็แงะออกมาวางไว้บนจานดีกว่านะพี่นา
ได้
อันนี้ก็เป็นสีม่วง อ้าวสีฟ้า พี่นาช่วยจัดเรียงนะ
ได้
ฟ้า นี่ว้าวและอาหารป๊อปอิทของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้
โอ้ โอ้โห
ว น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
จริงฝีมือพวกเรานี่ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เช่นเยลลี่ Pop It เยลลี่เยลลี่เยลลี่เค้ก Pop It แล้วก็โดโรยากิ เอ้ย
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ Pop It น้องยายแม่ไม่อยู่งั้นเราแอบชิมก่อนเลยกันนะ
โอเค นี่ดูดิโอ้โห
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
อันหนึ่งสองสาม
สองสาม อร่อยมาก
อร่อยอ่ะเมนูต่อไปเอาเป็นอะไรเดียพี่นาวุ้นไหมเอ้ยเยลลี่เยลลี่เยลลี่ไหม
เยลลี่เยลลี่เยลลี่โอเค
นี
ว้าว
่
โอเคพี่นาขอรสองุ่นละกันกินเลยเหรอ
กินเลย
โอเค ขอเมนูต่อไปเลยได้ปะ
ทาโกยากิเลย
โอเค ว้าวว้าว
สาหร่าย
สาหร่ายเดี๋ยวขอผ่าครึ่งนี้แล้วกัน โอ้ หน้าตาน่ากินมาก
จริง
โอเคพี่น่าหยิบแบ่งก็ได้
นี่นะครับนี่นะครับ
นี่อ่ะ
หนึ่งมือ ไม่ไรไม่ไร
โทษทีด้วย
อร่อยมาก
แค่มีเหมือนไปกินที่ร้านเลยอ่ะ
สีเขียวค่ะสีเขียว
หอม โอ้ยอิ่มอ่ะ
หลังจากที่กินอิ่มแล้ว มันก็ต้องออกกำลังกายไง
ใช้แรง
จะได้ใช้แรงหน่อยเผาผลาญแคลอรี่หน่อยกินเยอะขนาดนี้เดี๋ยวอ้วนตายนี่เผาผลาญด้วยการตี Pop It piñata
โอ้ สุดยอด
อ่ะพี่นาเริ่มก่อนเลย
เอ้ยเอ้ย
เอ้
โอ้ยแข็งแรงมากเลยอ่ะบัว
ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห แข็งมากพี่นาไม่แตกเลยอ่ะพี่นาบ้าง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่ดีเลย
ไม่แตกเยอะอ่ะ
ไอ้บัวสีเขียว
บัวดีเลย
เอ้ยบัวตีกว่า
ไอ้เก๋เลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
กลัว
ทำไม มันผีเสียไม่เข้าอ่ะ
กลัวแล้วดิ
ทำไมมันเสียไม่เข้า
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจับมาแล้วเขาจับมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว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  อ้าวพี่
ตรงนี้แตกนะคะทุกคนแต่เราต้องล้วงค่ะ
กะอะไรอีกมาแล้ว
ขอดูดิมีอะไรบ้าง มันมีเยอะมาก
โอ้โห นี่ แล้วก็ pop it เยอะแยะมากมายเลย แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ แค่ตีแล้วหล่นลงมา
อ่ะ
มันง่ายเกินไป
แล้วไงอ่ะ
เราจะปิดตาด้วยผ้าปิดตา pop it แล้วก็ถ่ายรูปร่างว่ามันคืออะไร
โห
เอาไหม
ได้อะไรวะเนี่ย บัวนะ เฮ้ยอันนี้คุ้นมากเลยอ่ะมันคุ้นๆอ่ะ
แล้วคิดว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวนะอันนี้คือปลาหมึก
เฮ้ย ถู
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงด้วยเห็นไหมบอกแล้วมันคุ้นๆไม่รู้จับดูเอาความมั่นใจ
ก มา เอ้ยรู้เหรอ
เอาเร็ว
จิ๊กซอว์ปะ
อาจจะเป็นหมีก็ได้อะไรนะ
ไม่เพราะว่าคืออะตรงนี้มีอะไรไม่รู้ออกมา
อ่าฮะ
จิ๊กซอว์
ก็เลยจิ๊กซอว์ใช่ไหม
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
ผิด
คืออะไรอะ อ๋อแอปเปิ้ลอ๋อ โถยมันไม่รู้มันยากอันนี้โถ
มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เลย
อันนี้เหรอ
หยิบ ซุบซิบปะ
คืออะไรวะ
ส่งซิกใช่ไหมมันเป็นประเภทของสัตว์
จริงเหรอ
ชนิดหนึ่ง
มันมีหัวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว
จริงๆแล้วนั่นไม่ใช่หัวนะ จริงๆแล้วนั่นไม่ใช่หัว
หมู
ไม่จริงๆแล้วไม่ใช่หัว ไอ้ตรง
ขอตอบเลยขอตอบเลยขอตอบขอตอบขอตอบ
มันไม่มีตัวอ่ะตอบเลย
หอยทาก
เปิดหน้ามาสับปะรด
ชื่อมันหัวเห็นไหมหน้าตามันเหมือนหอยทากอ่ะ
โอเคปิดตา
ตาต่อไป
หายใจไม่ออกอันไหนดีอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้นะอันนี้ได้ไหม
เดี๋ยว ฮะ ได้
อันนี้นะคะจาก texture มาแล้วจะเป็นหยิกหยิกหยักหยักหยักนะ
ปู
ไม่มันไม่มันปูมันไม่หยักหยักขนาดนี้อะพี่หน้า
มันเป็นเท้ามันไงหยักๆแล้วน่ะ
มันไม่เบอร์เกอร์ใช่ไหม
ปู
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ใช่ไหม
โอเคเปิดหน้าดู
อ้าวเบอร์เกอร์จริงด้วย
ทาดา และนี่ก็คือชุด Pop It ไหนลองเดินดิลองเดินดิลองเดินดิเอ๊ะ
นี่ สวยปะ
สวยเห็นไหม
อันนี้คือทำโทษใช่ปะเนี่ย
เป็นทำโทษที่ดีให้ได้ลองใส่ชุด Pop It ไงโอเคมา
นอนเลย
เอ้ ย
นอนนะกูดไนท์บ๊ายบาย
โอ้ยจริงจริงจริง
เฮ้ยใครกลับมาเป็นเนี่ยพี่หน้าใครไม่รู้มาบุกรุกบ้านเราอะเฮ้ยอย่าเล่นด
เอิ อ ทำอะไรกันเนี่ย
พ่อเหรอคะเนี่ย
โอ้ เกะกะ
เช้าแล้วก็ไม่ยอมบอกอะ
เออว่าอยู่หายไปไหนทั้งคืน
ก็มานอนบ้านป๊อปอิดกันเล่นๆเฉยๆโอ้
ใช่เป็นเรื่องไหมเนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ยตื่นได้แล้ว
ค่ะต้องรีบเก็บก่อนแล้วทุกคนเพราะว่าไม่งั้นพ่อจะด่าแน่เลยเพราะบ้านรกอ่ะ
ด่าสิ
เฮ้ยพี่นาช่วยกันดิ
เก็บไปหมดเลยนะเก็บไปหมดเลย
โอเค อ้าฮะ โอ้ย บ้านจะพังแล้วเนี่ย
เฮ้ยที่นอนก็ยังไม่ได้เก็บเลยอะบัว ว่าที่นอน
เก็บด้วยที่นอนที่นอนเก็บเลย
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
กลัวแล้ว